ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาให้ดูตัวรถที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะคะ ก็จะเป็นรถคันนี้ค่ะ ที่ยังไม่ได้มีชุดตัด ถ้าชุดที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นคันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนะคะที่ยังไม่มีลูกค้า ก็จะเป็นชุดตัดพร้อมกับชุดลำเลียงหญ้าขึ้นไป ถ้าลำเลียงขึ้นไปแล้วเนี่ยหญ้าก็จะอยู่ จะมีหลังเทรลเลอร์ข้างหลังนะคะ หญ้าก็จะหล่นมาที่คันนี้แต่ว่าทางทางร้านเราเนี่ยจะทำแค่ชุดตัดแล้วก็ชุดลำเลียงอย่างเดียว ส่วนตัวรถตัวคือตัวรถกับตัวเครื่องแล้วก็ รถเทรลเลอร์ข้างหลังเนี่ยจะให้ลูกค้าหามาแล้วทางเราก็จะไปประกอบให้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจทักมาสอบถามหรือติดต่ออะไรได้หมดเลยค่ะ
เก็บหญ้าสะอาด